สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาพร้อมข่าวแซ่บเวอร์ เรื่องที่เป๊ก สัญชัยออกมาพูดเรื่องที่พิงกี้ส่งข้อความไปหาว่าคิดถึง
เมื่อบ่ายวันนี้ธัญญ่าได้มาเป็นพิธีกรในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต J on the Moon ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตทิ้งท้ายของเจ เจตรินก่อนที่จะไปเล่น World Tour โดยงานนี้ธัญญ่าและเป๊ก สัญชัยได้เคลียร์ทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียงปะทะคารม ระหว่างธัญญ่ากับคุณแม่อ้อยของสาวพิงกี้ โดยมีสาเหตุมาจากพิงกี้ได้ส่งข้อความมาหาหนุ่มเป๊กทางโทรศัพท์
เมื่อนานมาแล้วเนี่ยคุณแม่ของเขาได้บอกธัญญ่าว่า ถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรไปปรึกษาได้ ก็ธัญญ่าก็เลยโทรไปก็คงเป็นจุดเริ่มต้น ของคลิปอันนี้นะครับผมก็เข้าใจว่า ตัวคุณแม่เขาคงรู้ว่าน้องเขาเนี่ย ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกับผมทั้งสิ้น แต่พอได้มาเจอเรื่องแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะ ตกใจ โมโห และก็คงต้องปกป้อง ลูกสาวในฐานะที่เขาเป็นแม่ เป็นเรื่องธรรมดาถ้าถามว่าเรื่อง SMS เป็นยังไง ผมก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ มันเป็น เบอร์ที่น้องเขาเคยใช้คำที่อยู่ในประโยคนั้นๆหรืออยู่ใน SMS เนี่ย มันสามารถอาจทำให้คนเนี่ยคิด ไปได้ในหลายรูปแบบนะครับผมเอง ในบางครั้งที่ ได้เห็น น้องเขาตามสื่อเมื่อนึกถึงก็ SMS ไปเป็นปกติซึ่งผมก็บอกธัญญ่าแต่ผมเข้าใจดีนะครับธัญญ่า ที่ได้รับ SMS นั้นในวันนั้นเนี่ยธัญญ่าในฐานะภรรยาเนี่ยธัญญ่าก็คงจะต้อง โกรธเป็นธรรมดาผมเองและน้องเขาเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่เคยได้เจอกันไม่เคยได้คุยกันมีแต่เพียงก็แค่เมสเสจทักทายนานๆทีอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงของลูกผู้ชายนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องกลับไปทำ เรื่องอะไรที่ไม่ดีหรือว่า ทำให้ครอบครัวจะต้องกลับไปนับศูนย์ใหม่
ก็อยากจะฝากไว้ละกันถึง น้องคนนั้นว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมา2 ปีกว่าจะ3 ปีเนี่ยเรา ทุกข์ทรมานกันหมดทุกฝ่ายนะคะขอร้องน้องนิดนึงนะคะในเรื่องของการส่งข้อความ คิดถึงสามีเราเนี่ยมันก็ยากที่จะเข้าใจแต่ในเมื่อ พี่เป๊กยืนยันว่าไม่มีอะไรเราก็โอเคก็จะเข้าใจอย่างนั้นนะคะ
ด้านหนุ่มเจได้ฝากขอบคุณบอสนิดอรพันธ์ที่ให้โอกาสน้องเจด้าได้เล่นละครเป็นครั้งแรกในเรื่องศีล 5 คนกล้าท้าอธรรม
ตอนนี้ก็ฝากกับทางพี่นิดอรพันธ์นะเพราะผมกับพี่นิดก็คุยกันหลังไมค์บ่อยอยู่เหมือนกันก็ฝากลูกด้วยพี่นิดน่ารักมากก็ดูแลให้แล้วก็ตอนนี้เหมือนอยู่สังกัด Polyplus น้องกันก็ส่งทวิตเตอร์แล้วก็ส่ง message มาคุยกับผมอ่ะพี่ไปเล่นละครกับลูกพี่แล้วบอกฟันกันฝากน้องด้วยนะ ดูลูกพี่ดีๆด้วย <laughs> ผมก็เคยคุยกับเขาจะอยากอยู่เมืองไทยก็มาได้นะหรืออยากจะยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้เราก็ปล่อยเป็นตามความคิดของเขาดีกว่าตอนนี้เขายังเด็กมาก สิ่งที่หนึ่งที่ผมคุยกับเขาตลอดก็คืออยากให้เขาเรียนหนังสือคือเรียนให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อนดีกว่านะฮะตรงนี้ถือว่ามันเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็เป็น hobby สนุกสนุกให้เขามากกว่าแบบช่วงปิดเทอม summer ให้คุ้มๆมาเมืองไทย
หลังอาร์ตพศุตม์สารภาพบาปกับสาวน้ำฝนว่าแอบแตกแถวไปขอขึ้นคอนโดของสาวประเภท2ที่ชื่อพลอยแต่ยืนยันว่าเป็นเพราะความคะนองและไม่ได้มีอะไรเกินเลยจนเป็นเหตุให้สาวพลอยงัดหลักฐานการคุยผ่านไลน์กับหนุ่มอาร์ตออกมาแฉในอินสตาแกรมแบบแซ่บเวอร์จนหลายคนคิดว่าความรักของทั้งคู่อาจจะไปไม่รอดแต่ล่าสุดสาวน้ำฝนเผยว่าได้ให้อภัยและกลับมาคืนดีกันเรียบร้อยแล้วก็ด้วยเหตุนี้ค่ะ
เขาก็มาขอโทษฝนนะคะ แล้วก็ได้ขอโทษคุณแม่ฝนด้วย เพราะว่าคืออย่างที่รู้กันถ้าสมมติคนเป็นลูกเสียใจเนี่ยแม่ย่อมเสียใจมากกว่าเนาะเขาก็ทำถูกอะค่ะ ก็คือไปขอโทษคุณแม่ด้วย แล้วก็คือเราก็ได้คุยปรับความเข้าใจกันแล้ว ฝนก็ปล่อยให้พี่อาร์ตเขาไปใช้ชีวิตของเขาเองก่อน10 วันของฝนก็ดูว่าเรา เป็นยังไงเราจะมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเราก็รู้แล้วว่า มันก็โอเคยังให้อภัยได้ จริง ๆ ความเชื่อใจเนี่ยมันก็ ตอนนั้นมันก็หายไปแหละ ก็ยังบอกพี่อาร์ตว่าพี่อาร์ตก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะ แต่ว่าความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดสักขนาดนั้นนึกออกไหมคะ มันก็เลยมันส่วนหนึ่งมันก็ยังมีอยู่แหละค่ะ แล้วก็เขาก็ต้องเริ่มสร้างใหม่ด้วยตัวเขาเอง
การที่เขาเป็นสาวประเภทสองทำให้ฝนสบายใจขึ้นหรือเปล่าคะที่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ
ไม่ค่ะไม่ออกความเห็นเรื่องนี้เลยดีกว่าจ้ะ
ใครที่ลุ้นอยากให้คู่เลิฟมาราธอนหนุ่มกรรชัยและเมย์เฟื่องอารมณ์ได้แต่งงานกันสักทีอาจจะได้เฮ เพราะข่าวล่ามาแรงมีคนเห็นทั้งคู่ควงกันไปหาหมอดูชื่อดังและแว่วๆมาว่าได้ฤกษ์แต่งเรียบร้อยแล้วจริงหรือมั่วต้องไปฟังเมย์ตอบ
ยังค่ะยังแค่เกินเกินเฉยๆธรรมดาคร่าวๆไปแต่ส่วนใหญ่จะเน้นฮวงจุ้ยค่ะเพราะว่าพี่หนุ่มสุขภาพไม่ดีค่ะก็เลยอยากปรึกษาว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือเปล่า
เขาบอกว่าเริ่มตามหา organize ที่จะจัดงานแล้ว
โอ้ยอันนี้ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริง ดาวกระจาย
ไม่แบบโผล่มาโอ๊ยประกาศวันแต่งเลยอะไรอย่างงี้
ก็ไม่แน่
อ่า
บอกแล้วว่ามันเป็นแบบว่า Secret by เมเฟืองค่ะ
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดดังโดนให้ดูกันอีก อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ